www.clickforclever.com เมื่อช่วงที่แล้วน้องณัชชาบอกกับคุณแม่ว่าจะเอาผมไปทำวิกแต่จะด้วยเหตุผลอะไรนั้นเรามาดูกันต่อเลยครับ
ถ้างั้นณัชชาไม่ เล่นผมได้ไหมคะคุณแม่ณัชชาอยากตัดผม
ฮะจะตัดเลยเหรอ
ก็ตัดไปทำวิกไงคะ
หนูจะวิกใส่ไปอีกทรงไปโรงเรียนเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็จะให้พี่เนสไงคะ
ดูท่าทางน้องเนสจะดีใจไม่น้อยเลยนะครับเมื่อได้ยินว่าน้องณัชชาจะตัดผมทำวิกให้
พี่เนสอยากได้ไหมลูก
แล้วแต่น้องเขาจะให้หรือเปล่า ถ้าน้องจะให้หนูก็เอา ถ้าน้องไม่ให้ก็ไม่เอา ไม่เป็นไร
มั่นใจนะ
มั่นใจค่ะ
ผมหนูจะสั้นกว่าที่หนูเคยเป็นเลยนะลูก
อาจจะสั้นกว่าแต่หน้าหนูก็ไม่เปลี่ยนนะคะ พี่เนสอยากให้ผมโตไวๆไหม
จริงหรือเปล่าณัชชาเดี๋ยวก่อนอันนี้คนละเรื่องแล้วนะกับที่ตอนแรกจะมาเล็มผมขึ้นนะลูก
ค่ะ
ที่คุณแม่ต้องถามย้ำอีกรอบก็เพราะอยากให้พี่เนสได้เห็นถึงความตั้งใจของน้องณัชชาที่อยากจะตัดผมให้พี่เนสยังไงล่ะครับ
แต่หนูไม่ห่วงนะคะว่าหนูแบบจะสวยน้อยลงทุกทีคุณแม่เห็นหนูห่วงผมแล้วก็แบบรักผมมากไม่ยอมตัดผมสักที
ก็จะได้สวยพอๆกันไงคะ
อ๋อสวยพอกันคือแบ่งให้พี่เนสได้สวยด้วย
ค่ะ จะไม่ต้องรอผมนานๆ
ก็อยากให้ผมขึ้นเร็วๆอะ ถ้าใครปล่อยธรรมชาติแบบ ไม่ใส่หมวก ไม่ปิดหมวกมันก็จะยาวเร็ว แต่นี่หนูปิดหมวกมันก็จะแบบไม่ค่อยได้รับลมอากาศ มันก็เลยจะแบบไม่ค่อยยาวเท่าไหร่
อย่างผมณัชชาเราน่าจะ ตัดได้ประมาณไหนที่จะไปทำเนี่ยของให้น้องเนสได้อะค่ะ
ดูแล้วได้ถึงขนาดเท่าบ่าเลยนี่ตัดได้ถึงตรงนี้เลย เอาไปนิดเดียวแค่นี้ก็ทำวิกผมได้แล้วครับ
นี่ออกมาเป็นทรงประมาณไหนอะคะ
เป็นทรงประมาณบ๊อบ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าไม่ใช่คนผมยาวทุกคนที่จะบริจาคผมเพื่อทำวิกได้เพราะเส้นผมที่จะตัดไปทำวิกได้นั้นต้องมีความยาวถึง10 นิ้วขึ้นไปและเป็นเส้นผมที่มีสุขภาพที่ดีซึ่งผมของน้องณัชชาถือว่าเข้าข่ายสามารถทำได้ครับ
พี่นายจำได้ไหมตอนแรกอะที่เราทำหัวใจ ดวงเล็กๆแล้วถ้าเราแบ่งผมกันเป็นเท่ากันก็จะเป็นหัวใจของ พี่เนทครึ่งหัวใจของณัชชา อีกครึ่งหนึ่งมาเจอกันจุ๊กจุ๊กจุ๊กอย่างกับรถไฟจุ๊กจุ๊กจุ๊กกลายเป็นหัวใจเล็กๆอันหนึ่ง เราควรจะแบ่งเท่าที่เราควรจะแบ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วนะครับน้องณัชชาการที่เราตัดสินใจให้สิ่งที่หวงแหนและดูแลอย่างดีมาเป็นเวลานานถือเป็นการให้ด้วยหัวใจดวงเล็กๆที่ยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะครับ
ที่เราจะต้องตัดผมทิ้งด้วยเนี่ย พี่ตุ๊กตาคะพี่ปีเตอร์คะพี่เนสณัชชาพร้อมแล้วค่ะ
โอ
ได้แล้ว
้
Wow, can I touch it? Oh my gosh, my hair.
พี่ปีเตอร์คะอย่างนี้ใช้เวลาทำนานไหมคะ
ขั้นตอนในการผลิตในส่วนของเรื่องวิกเนี่ยอยู่ใช้เวลา 15 วันในการผลิต
15 วัน
ไปเร็วพี่เนส
เอาละครับ แล้วก็มาถึงวันที่ต้องมารับวิกผมกันแล้วล่ะครับ น้องณัชชาเดินทางมาพร้อมกับพี่เนส ในลุคใหม่ที่ดูสดใสกว่าเก่า
โอ้โห ผมจะสวยไหมเนี่ย
น่าจะสวย เพราะว่าผมณัชชาสวยอยู่แล้ว
<laughs> น่าจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือว่าอะไรจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ผมน่าจะเปลี่ยนอยู่แล้วแหละ หรือว่าอาจจะสั้นเท่ากันหรือเปล่ามะ เท่ากันอย่างนี้แหละ
แหม ดูท่าทางน้องณัชชาจะตื่นเต้นกว่าน้องเนสอีกนะครับเนี่ย
เท่ากันเท่านี้แหละ เท่ากันเท่านี้ อ๋อ มาแล้วเหรอคะ วิกเสร็จหรือยังคะพี่ปีเตอร์
วิกอะไร
ก็วิกของพี่เนสไงคะ
เป็นผมจริงเลยเป็นของณัชชาเลย ดูไหมตื่นเต้นไหม
โอ้ ตื่นเต้นค่ะ
นั่นแอน เป็นไง
โอ้ ใส่เลยไหมคะ
สวยเหมือนกันเลยเห็นไหม
ใส่เลยได้ไหมคะ
ได้เลย
ถอดหมวก
มา ได้เลย
ผมขึ้นนิดนึงแล้ว โอ้นี่วิกของผมณัชชาเหรอคะ
ใช่แล้ว
จะสวยไหมเนี่ย สวยไหมเนี่ย จะสวยไหมเนี่ย อะไร
ขอบคุณนะครับ
ใส่วิกใส่วิก เดี๋ยวณัชชาดูแลพี่เนทนะคะ เขาก็เป็นคนปกติเหมือนเรา ถ้าเราเสียผมไปเราก็เหมือนเขานี่แหละค่ะ โห สวยมากเลย
เป็นไงบ้าง
ณัชชาดีใจมากเลยค่ะ ที่ณัชชาได้บริจาคผมให้ไปกลายเป็นวิก เราให้พี่เนส พี่เนสชอบไหมคะ
ชอบค่ะ พี่ก็ว่าพี่น่ารักค่ะ น้องณัชชาก็น่ารักเหมือนกัน
และสิ่งที่น้องณัชชาของเราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ความสุขจากการเป็นผู้ให้นั้นยิ่งใหญ่กว่าการเป็นผู้รับครับ การเสียสละเส้นผมที่ตัวเองรัก และดูแลมาเป็นอย่างดี จากเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง อย่างน้องณัชชาไม่ได้สร้างความสุขให้กับผู้รับอย่างน้องเนสเท่านั้นนะครับ แต่ผู้ให้อย่างน้องณัชชาก็มีความสุขมากด้วยเช่นกันครับ
ไม่ว่าเรื่องนั้นจะยากแค่ไหน ขอเพียงเราตั้งใจแล้วมั่นใจ เด็กอย่างเราก็ทำได้ Natcha The Explorer
ร่วมสนุกกับรายการ Natcha The Explorer เพื่อลุ้นของรางวัลเพียงตอบคำถามว่า น้องณัชชามาทำความรู้จักกับผู้ป่วยโรคอะไรกหัวใจ ขมะเร็ง ร่วมสนุกผ่านทาง Facebook Fanpage ณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบ ผู้โชคดีรับไปเลย เสื้อยืดลายน้องณัชชาสุดน่ารักจำนวน 3 รางวัล จะเป็นอย่างไร เมื่อน้องณัชชาต้องรับหน้าที่เป็นดรัมเมเยอร์ให้กับวงโยธวาทิตเจ้าของแชมป์ระดับประเทศ
Forward march.
ใน Natcha The Explorer ทุกวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาทางช่อง 3 Family ช่อง 13